ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ มาเจอกันนะครับไม่ได้ลงคลิปมาเกือบสองเดือนมั้งนะครับผมโอเควันนี้ก็จะมารีวิวบีบีกันนะครับผมอยากจะบอกว่าซื้อมือสองมานะครับผม อันนี้เป็นปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับตรงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ มีปืนเป็นสิบกระบอกอะยังไม่ได้รีวิวนะ อ่าอันนี้เป็นมือสองเพิ่งซื้อมาเมื่อสักพักแล้วนะครับ ซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทแต่ว่าความถูกนั้นมันต้องซ่อมอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ เพิ่งได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ สภาพแม่งโคตรขลังอะบอกตรงดูดูสภาพแล้วน่าจะเป็น Tercel นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าสภาพมันค่อนข้างเก่านะครับผม อันนี้ผม ได้มาในราคาถูกนะครับ มาดูสภาพโดยรวมนะครับ สีถลอกเฉยๆนะครับถ้าเกิดเอาไปขัดทำสีใหม่มันก็ก็ใหม่นะครับผม อันนี้ ของจีนนะครับ ของจีนแท้ๆเลย ดูสไลด์นะครับผม สไลด์ปืนนี่ เขย่านี่มีเสียงดังมากๆนะครับ แต่ว่าระบบก็ยังปกตินะครับ ที่ปิดท้ายเข็มหลุดนะครับผม มีรูมาให้พร้อมเลยนะ หมดแม็กสไลด์ก็ค้างอยู่นะครับ โอเค แล้วก็บูทประคองลำกล้องหายนะครับไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องมานะครับพอดีพอดีออกมาข้างนอกบ้านนะครับก็เลย ลองรีวิวดู นะครับ แมกกาซีนนะครับผมคิดว่าน่าจะรั่วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองแก๊สเลยนะแม็กยังลื่นอยู่ ปกติ แต่อันนี้ต้องต้องลองอัดแก๊สดูนะครับ ตัวตอกวาล์วตัวตอกแก๊สก็ยังโอเคนะครับ สปริงยังเด้งอยู่ มาดูตัวปืน รู้สึกว่าจะค้างด้วยนะครับผม นกสองชั้น ยังใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบ ระบบเซฟมันนะครับผม อ่า สมมติเราขึ้นลำแล้วนะครับ กดแล้วไม่ลั่นนะครับผม safe หลังอ่อนยังโอเคนะครับ อ่า test ระบบ safe หลังอ่อนเรียบร้อยก็มา test ระบบ safe นะครับ ไม่ลั่น กำปุ๊บก็ไม่ลั่นนะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่ แต่ว่าต้องเปลี่ยนอะไร ลูกยาง ลูกยางตรงสูบอันนี้รั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือต้องลองแก๊สก่อนนะ แต่สำหรับผมถ้าผมซ่อมเองก็หมดไม่เท่าไหร่นะครับ คร่าวๆก็อาจจะตีไป ซื้อบูทประคองลำกล้องก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ลูกยางโอลิงต่างๆเนี่ย ตีไปไม่เกิน ห้าร้อย นะครับสำหรับการซ่อม นะสีก็ถลอกนะครับผม เอาไปปัดเงาก็ได้นะ เปลี่ยนประกับใหม่เป็นประกับไม้ โดยรวมมันก็ปืนอันนี้น่าจะหลายปีนะครับ มันเป็นสีออกแนวสีเขียวขี้ม้านะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบสมัยสงครามโลกเลยประมาณนั้นนะครับ สีแบบนี้เลย แม่งโคตรขลังนะครับ ปืนคอนมากอะ พูดถึงมันก็ยังลื่นๆอยู่นะ แต่ว่ามันจะฝืดๆตรง ตรงนกสับตรงนี้นะครับ มันจะไปดันพวกลูกสูบ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ไม่ได้รีวิวนาน ห้าศูนย์ศูนย์ บาทนะครับ มันต้องซ่อมประมาณเท่าตัวเลยนะครับผม ก็ตามราคาครับ สะสมก็สวยนะครับ โอเค แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ